สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิวของที่ได้จากการไปดูหนังเรื่องชินมาสค์ไรเดอร์นั่นเอง สำหรับของที่ผมได้มานะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจัดทั้งชุดรอบพิเศษไปแล้วก็ชุดรอบปกติไปด้วยนะครับโอ้โหจัดมาแบบค่อนข้างหลายชุดเลยนะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบไรเดอร์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รอช้าไปเริ่มดูกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่านะครับ มาครับผมและสำหรับของชิ้นแรกที่ผมจะให้ดูนั่นก็คือ นี่เลยโปสเตอร์ชินมาสค์ไรเดอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์ขนาด 50 คูณ 70 เซนนะครับ ซึ่งก็แบบขนาดใหญ่ทะลุเฟรมเลยนะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นแบบมีหน้ากากมาสค์ไรเดอร์ใหญ่ๆเลยนะครับ คือแบบสวยงามมาก มีโลโก้นะครับ ผลงานฉลองครบรอบ 50 ปีชินมาสค์ไรเดอร์นะ 24 พฤษภาคมในโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วก็มีแบบโลโก้ JAM โลโก้ DEX ด้วยนะครับนะ ของแท้แน่นอน ด้านบนก็จะมีคำโปรยนะครับ เขียนว่าต่อสู้ทุกยุคไปไม่สิ้นสุดนะครับ นี่โหคือสวยมากโปสเตอร์นี้ ชอบสุดแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยโปสเตอร์เนี้ยเราจะเห็นดวงตาของคนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ใต้ตามาสค์ไรเดอร์คือแบบโอ้โหคือถ้าอยู่คนเดียวนี่หลอนเลยนะครับ ตรงเนี้ย นะ แต่โดยรวมก็คือสวยงามนะครับ คือมันอาจจะเห็นไม่ชัดนะ เพราะว่ามันใหญ่มาก เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะเป็นลายนี้เลยนะ สวยนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับ สำหรับชิ้นต่อมานะครับ เราก็ยังคงอยู่กับตัวโปสเตอร์นะครับผมแต่จะเป็นโปสเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ นี่เลย โอ้โห คือ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกนะ เมื่อกี้ว่าใหญ่แล้ว อันนี้ก็ใหญ่เข้าไปอีกนะครับผม นี่ ตัวนี้เนี่ยจะขนาด 70 คูณ 100 เซนนะครับ คือใหญ่สุดนะครับผม ใหญ่มากๆ อันนี้เป็นลายของ Mask Rider หมายเลข 2 นะ เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นลายประมาณนี้เลยนะครับ นะซึ่งก็จะมีโลโก้ชินมาสค์ไรเดอร์ภาษาไทยเหมือนเดิมนะ แต่จะแตกต่างกับเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นสีขาว เมื่อกี้เป็นสีแดง แล้วก็โปสเตอร์นี้ไม่มีคำโปรยนะครับ นี่สวยเลยนะ ด้านล่างก็มีโลโก้ JAM โลโก้ DEX เหมือนเดิมนะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ที่พิเศษเนี่ยของโปสเตอร์นี้มันปริ้นมา2ด้านนะครับ นี่จะให้ดูอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลายเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นแบบกลับด้าน นะ ไม่รู้จะปริ้นกลับด้านทำไมเหมือนกันนะครับ น่าจะเอาไว้แบบติดโฆษณาอะไรหรือเปล่านะครับผม โดยรวมก็สวยงามนะ เนื้อโปสเตอร์ก็เหมือนกันนะครับ กับตัวเมื่อกี้เลย แล้วก็จริงๆมันจะมีอีกลายหนึ่งด้วยนะครับ เป็นลายของ Mask Rider หมายเลข1นะ แต่ว่าที่ซื้อมาแค่หมายเลข2เพราะว่ามีตังค์แค่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากได้โปสเตอร์นี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ด้วยนะครับตอนนี้นะมีขายทั้ง3ลายเลยนะครับทั้งลายหัวมาสค์ไรเดอร์ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็เป็นโปสเตอร์ที่มีขนาด 50 x 70 เซนนะครับแล้วก็โปสเตอร์ที่มีขนาด 70 x 100 เซนอีก2ลายนะครับลายของมาสค์ไรเดอร์หมายเลข1แล้วก็2นะสามารถสั่งซื้อได้ครบทั้ง3แบบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ไปรอบพิเศษและอยากได้โปสเตอร์ โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับ และสำหรับของชิ้นต่อมานะครับเราก็ยังคงอยู่กับของชิ้นใหญ่กันอยู่นะครับนั่นก็คือตัวนี้เลย อันนี้เป็น Visual Board นะครับซึ่งเจ้า Visual Board เนี่ยก็มีขายทั้ง SF แล้วก็ Major เลยนะครับผม ก็ราคา370 บาทนะครับแต่ก็มีความแตกต่างกันนะครับในเรื่องของตั๋วที่แถมมานั่นเองถ้าเป็นตั๋วของ SF เนี่ยก็จะเป็น Collectible Ticket ที่เป็นตั๋ววิบวับนะครับ ส่วนของ Major เนี่ยจะเป็นตั๋วกระดาษอีกแบบหนึ่งนะที่ไม่ได้วิบวับแต่มันก็สวยกันคนละแบบนะครับ ยังไงถ้าสะดวกซื้อแบบไหนก็จัดแบบนั้นกันนะครับผมแต่ส่วนตัวผมซื้อของ SF มานะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราก็จะได้ดูตัว Collectible Ticket กันด้วยนะครับ โอเคกลับมาที่ Visual Board ของเราดีกว่านะครับ อันนี้ในรูปแบบแพ็กเกจเดี๋ยวเขาก็จะให้มาเป็นซองพลาสติกใสอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแกะก่อนนะครับ โอเคตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่า ชืบนี่ โหคือแบบบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับคือเนื้อกระดาษตรงเนี้ยจะเป็นแบบผิวด้านนะครับผมมันจะเป็นผิวด้านนะคือ สวยนะครับ สวยมาก มันจะเป็นกระดาษแข็งนะครับเนี่ยมันไม่ใช่พลาสติกนะ แต่ว่ามันก็มีความแข็งอยู่นะเนี่ย มีความหนานะครับเห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่มันจะหนาประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็แข็งด้วย นี่เคาะให้ดูเลย โดยรวมก็สวยงามนะแต่ว่าอย่าเอาอะไรไปวางทับนะครับมันอาจจะเป็นรอยง่ายด้วยนะเพราะว่ามันเป็นกระดาษแข็งนะครับ ถึงมันจะแข็งแต่มันก็ยังเป็นกระดาษอยู่นะเพราะฉะนั้นก็เก็บกันอย่างระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับตัว Vision Board โดยรวมก็สวยงามนะครับเนี่ยด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะเป็นสีขาวล้วนนะครับ ก็เอาไปตั้งโชว์สวยๆได้นะครับก่อนที่เราจะไปดูตัวของ Collectible Ticket นะครับแล้วก็มาดูเสื้อที่ผมใส่อยู่กันดีกว่านะครับผมอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นของทาง SF นะครับเป็นชุด550 บาทนะก็จะได้เสื้อ1ตัวนะครับแล้วก็ตัว Collectible Ticket มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเราจะได้ดูตั๋ววิบวับกันครบ2แบบแน่นอนนะครับผม มาดูลายเสื้อกันดีกว่านะครับสำหรับลายเสื้อนี้ก็เป็นลาย Mask Rider หมายเลข1นะเดี๋ยวลุกให้ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวเห็นไม่ชัด นะครับผม ก็จะเป็นแบบลายเท่ๆเลยนะครับเนี่ยมีคำว่า Shin Masked Rider นะครับลายเดียวกับ Visual Board เลยนะนี่เดี๋ยวหยิบมาให้ดู นี่ลายเดียวกันเลยนะครับคือของมันคู่กันนะต้องมีนะครับเนี่ยของมันต้องมี นะคือสวยงามมากเลยนะเสื้อใส่ไปดูชินมาสค์ไรเดอร์แบบเท่ๆได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังสั่งได้นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสั่งได้เลยนะทางออนไลน์ สวยมาก ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยมันจะเป็นสีขาวล้วนนะครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยงามน่าสะสมมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยมันจะมีอีกชุดหนึ่งด้วยนะครับเป็นชุดของเมเจอร์นะอันนี้จะเป็นเสื้อมาสค์ไรเดอร์หมายเลข2นะครับ ก็จะเป็นคนละลายกับของ SF เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเก็บครบทั้งหมายเลข1และหมายเลข2เนี่ยก็ต้องจัดทั้ง2เจ้าเลยนะครับผม โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวของ Collectible Ticket กันดีกว่านะครับ มาครับสำหรับตัว Collectible Ticket เนี่ยผมจะให้ดูในมุมนี้นะครับจะได้เห็นของกันชัดๆอันนี้ก็มี2ลายนะครับเดี๋ยวมาดูลายนี้กันก่อน ลายนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้ากากของ Mask Rider แบบใหญ่ๆเลยนะครับนี่ลายเดียวกับโปสเตอร์อันแรกที่ให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวมาแกะออกจากซอง พลาสติกใสกันดีกว่านะครับจะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับกับความ วิบวับนะครับผมอะชืบนี่มาแล้วนะครับผม กับตัว Collectible Ticket นะครับหรือที่เรียกกันว่าตั๋ววิบวับนั่นเองนะ โอ้โหคือแบบสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคนดูดิสะท้อนแสงแบบโอ้โหสีรุ้งชัดเจนมาก สวยอะนะครับผมสวยจริงนะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ อย่างนี้ detail โอ้โห คือพรีเมียมสุดๆนะ Collectible Ticket ของ SF นี่ไม่เคยผิดหวังเลยนะครับ สวยมาก โอ้โหเนี่ยคือเห็นดวงตาชัดเลยทีเดียวเชียวนะครับ สวยสุดนะครับผมโอ้โหสวยจัดๆด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังก็เป็นสีขาวนะครับแล้วก็เป็นตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับเนี่ยมันสะท้อนแสงเหมือนกันนะ เนี่ยดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ด้านบนก็มีเขียนไว้นะครับ SF Plus Collectible Ticket แบบที่ 82 นะครับ แล้วก็มีชื่อเรื่องนะครับ Shin Mask Rider นี่เลยนะครับผมผู้กำกับนะครับ hideakianno นะครับนี่ อันนี้ก็บริษัทนะครับโตเอะ นะครับผมแล้วก็วันที่ฉายนะครับวันที่ 24 เดือน 5 2023 โรงภาพยนตร์ SF นะครับ Thailand โอ้โหคือสวยมากนะครับผม ไม่มีไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูอีกลายกันดีกว่า สำหรับลายนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ Mask Rider หมายเลข2นะครับอะชืบนี่เลย Mask Rider หมายเลข2สวยไม่แพ้เมื่อกี้เลยเนี่ย เท่ครับเท่ ด้านหลังนะครับเป็น Collectible Ticket แบบที่ 83 นะนี่เลย เดี๋ยวมาเทียบด้านหลังกันนะครับด้านหลังนี่เหมือนกันเลยนะ ต่างกันที่เบอร์ Collectible Ticket ด้านบนนะครับ นี่เลยสวยมาก ควรค่าแก่การสะสมมากเลยนะครับทั้ง2ชิ้นเลย โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันดีกว่ามาครับผมสำหรับของชิ้นต่อๆมาเนี่ยก็จะเป็นของจากรอบพิเศษที่ไปดูมาเมื่อวันที่ 20 พฤษภานะครับซึ่งสำหรับแพ็ครอบพิเศษเนี่ยก็จะมี2แพ็คด้วยกันนะครับเป็นแพ็ค550 บาทนะครับซึ่งประกอบไปด้วยตั๋วลายเข็มขัดนะครับแบบสุ่ม1ชิ้นเข็มกลัด2ชิ้นแล้วก็เป็นโปสการ์ดแบบสุ่มอีก2ใบนะครับ ส่วนอีกแพ็คนึงเนี่ยจะราคา850นะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยตั๋วลายเข็มขัด1ชิ้นนะครับเข็มกลัด2ชิ้นแล้วก็โปสการ์ดครบ4ใบเลยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่พิเศษมากของ850คือได้เสื้อลายช็อกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อเป็นแพ็ค550มานะครับก็จะได้แค่3อย่างนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตั๋วนะครับผมในรูปแบบของเข็มขัด นะครับมาสค์ไรเดอร์เลยนี่ก็จะมีทั้งของหมายเลข1แล้วก็หมายเลข2เลยนะครับเดี๋ยวมาดูหมายเลข1กันก่อน นี่บอกเลยว่าคือสวยงามมากนะครับ เขาปริ้นภาพมาค่อนข้างชัดเลยนะตรงหัวเข็มขัดอะแต่ว่าแบบตรงสายมันก็จะเบลอไปตามลำดับนะ ด้านหน้านะครับ คือ detail สวยมาก นะแล้วก็ด้านหลังจะมีโลโก้ชินมาสค์ไรเดอร์ภาษาไทยนะครับแล้วก็มีโรงที่ฉายวันที่เวลาอะไรพวกนี้นะครับแต่ไม่ได้เขียนไว้ มีโลโก้ DEX โลโก้ JAM นะครับผม สวยมากเลยอะนะ ตั๋วนี้ก็แบบเหมือนกับชินอุลตร้าแมนเลยนะครับเป็นกระดาษมันๆสวย มาดูของหมายเลข2กันดีกว่า สำหรับตัวหมายเลข2เนี่ยก็เป็นเข็มขัดสายสีแดงนะครับก็มีความแตกต่างกันนะหัวเข็มขัดก็ต่างกันนะเนี่ย detail รู้สึกจะน้อยกว่าหมายเลข1นะครับ สวยนะปริ้นด้านหน้ามาชัดเหมือนกันนะครับส่วนสายเข็มขัดก็เบลอเหมือนกันเพราะมันเป็นรูปถ่ายด้วยแหละไม่ใช่รูปวาดด้านหลังนะครับก็มีโลโก้ชินมาสค์ไรเดอร์นะ สีก็ต่างกันนะครับนี่เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดู อันนี้ของหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับนี่ สวยมาก คือแบบ สวยสุดๆนะครับผม นี่ detail ต่างกันประมาณนี้เลยนะ โอเคนั้นไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่ามาครับผมและสำหรับชิ้นต่อมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวของเข็มกลัดนะครับมาแกะดูชัดๆกันดีกว่า นี่ แกะให้ดูเลยนะครับ ชืบมาแล้วกับตัวเข็มกลัดนะครับผมก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ของทั้งไรเดอร์แล้วก็ช็อกเกอร์เลยนะครับ นี่คือสวยมากเลยนะ เนี่ยสัญลักษณ์แบบเป็นมอไซค์ด้านหน้านะครับโอ้คือเท่มากไรเดอร์แล้วก็สัญลักษณ์นกของตัวช็อกเกอร์นะครับก็ดูดุดันนะ สวยเลยนะครับเนี่ย ก็เป็นเข็มกลัดนะครับเราสามารถเอาไปติดกระเป๋าหรือติดอะไรก็ได้ เดี๋ยวถอดออกมาให้ดูสักอันแล้วกัน ชืบมาแล้วนะครับนี่ถอดออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันดีกว่าสำหรับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เลย เป็นเข็มกลัดอันเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่อะไรมาก ก็ถือว่าสวยงามนะ ตัวช็อกเกอร์ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยด้านหลังก็เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลย โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวเข็มกลัดมาครับสำหรับของชุดสุดท้ายของเรานะครับเป็นโปสการ์ดแบบสุ่มทั้งหมด2ลายนั่นเองนะครับโปสการ์ดมันจะมี4ลายนะถ้าซื้อแพ็ค850นี่คือได้ครบ4ลายนี้เลยนะครับ มานั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า2ลายที่เราได้มาจะมีลายอะไรกันบ้างนะครับ มาเลยชึบ มาเปิดกันเลยนะครับ3 2 1ชึบนี่โอ้โหได้มาแล้วนะครับผมกับ ลายมาสค์ไรเดอร์หมายเลข1นะครับโอ้โหหมายเลข1ทั้ง2ใบเลยนะ นี่ถือว่าสวยงามเลยนะครับเนี่ย มาดูใบนี้กันก่อนละกันนะครับสำหรับใบนี้นะครับก็จะเป็นลายแบบโปสเตอร์ที่โปรโมทเห็นกันบ่อยๆเลยนะครับนี่ ลายเดียวกับเสื้อแล้วก็ visual board ของผมที่รีวิวไปในคลิปนี้ด้วยนะครับ สวยงามเลยนะครับลายนี้ ด้านหลังก็จะมีคำว่า Shin Masked Rider นะครับผม นี่โลโก้ภาษาไทย สวยจริงๆนะ ดู detail ใกล้ๆกัน ผมว่าเนื้อกระดาษนี่ก็ดีเลยนะครับเป็นกระดาษแบบ photo สวยมาก มาดูอีกลายกันดีกว่า แล้วก็สำหรับลายนี้นะครับก็เป็นตัวของชินมาสค์ไรเดอร์ที่เป็นแบบ ชุดคนแสดงและไม่ใช่รูปวาดนะครับถ้าเป็นอันเมื่อกี้นี่เป็นภาพวาด อันนี้ก็จะมีตัวของมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหลังด้วยนะครับคือเท่มาก แบบยืนตรงๆก็เท่แล้วโอ้โหเท่เกินนะชินไรเดอร์ของเรา มาดูใกล้ๆกันดีกว่า นี่โอ้โหคือเท่มาก ชุดชินไรเดอร์นี่คลาสสิกสุดๆนะครับ นะสวย ด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะครับ มีโลโก้ชินมาสค์ไรเดอร์สีแดงแล้วก็พื้นหลังสีดำโดยรวมก็ ถือว่าโอเคนะที่ได้2ลายนี้เพราะว่าอีก2ลายก็เป็นตัวละครอื่นนะครับอย่างหมายเลข2แล้วก็หมายเลข0นะ รู้สึกดีละที่ได้ลายหมายเลข1ทั้ง2ใบนะครับ สวยครับโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวของที่ได้จากการไปดูหนังเรื่องชินมาสค์ไรเดอร์นะครับโดยรวมของทุกชิ้นเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับผมใครที่เป็นแฟนมาสค์ไรเดอร์เนี่ยไม่ควรพลาดกับของสมนาคุณเหล่านี้เลยนะครับ บางชิ้นเนี่ยก็ยังมีขายอยู่นะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปจัดกันได้นะครับผมแล้วก็จริงๆของสมนาคุณจากชินมาสค์ไรเดอร์เนี่ยก็ไม่ได้มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับมันจะมีโปรโมชั่นของรอบปกติด้วยนะครับก็คือแถมแฟ้มนะครับผมอันนี้ก็ทุก2ที่นั่งเนี่ยก็สามารถแลกรับไปได้เลยฟรีๆ1ชิ้นนะครับ ก็จะมี2ลายนะสำหรับแฟ้มเป็นลายของวันที่ 24 ถึง 31 พฤษภาคมนะครับแล้วก็ลายของวันที่ 1 ถึง 7 มิถุนายนนะถ้าใครอยากได้ลายไหนเนี่ยก็ไปดูชินมาสค์ไรเดอร์ในวันนั้นนะครับแต่ถ้าอยากได้2ลายก็ ต้องจัดทั้ง 2 วันนะครับผม แล้วก็สำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยผมก็มีเขียนรีวิวไว้ในเพจนะครับ ถ้าใครสนใจอ่านรีวิวที่ผมเขียนเนี่ยก็สามารถตามไปอ่านได้ที่เพจ Pit review Toy ทาง Facebook ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์อีกทีนะ โอเคครับนั่นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย